วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปลดแบนเกม Free Fire นะครับ อย่างแรกเลยให้คุณเข้าไปที่เว็บที่ผมให้ใต้คลิปเลยนะครับ และก็ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดตัว APK ที่ผมให้นะครับ ให้เรากดเข้าไปแล้วก็จะออกหน้านี้นะฮะ แล้วก็ให้กดตรงสีเขียวๆนั่นเลยครับ ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ กดตรงสีเขียวแล้วก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ ถ้ากดดาวน์โหลดมาแล้วเข้าไปที่แอป แตกไฟล์นี้นะครับ ดาวน์โหลดที่ Play Store ได้นะครับ และให้คุณเข้าไปที่ Android นะครับ OBB นะฮะ แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อเกม Free Fire นะ คอมอะไรเนี่ย TS Free Fire นะ เขียนเลข 1 ใส่นะฮะ แล้วก็โอเค จากนั้นก็ให้ออกมานะฮะ แล้วก็ให้ลบเกม Free Fire ตัวเก่านี้ทิ้งเลยนะฮะ และก็ให้ไปติดตั้ง APK ตัวใหม่นะฮะ ตัวที่เราดาวน์โหลดมานะฮะ ติดตั้งตัว APK นี้เลยหา มันจะอยู่ตรงดาวน์โหลดนะฮะ ตรงดาวน์โหลด เราก็ให้ติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเลยนะฮะ รอนะฮะ หลังจากที่คุณดาวน์โหลดแอปตัวนี้เสร็จนะฮะ แล้วให้คุณไปเปลี่ยนชื่อตอนที่เราเปลี่ยนไปนะฮะ Android นะฮะ OBB ตัวเก่านะฮะ แล้วก็ให้ลบตัวเลข 1 ทิ้งนะฮะ ลบเลข 1 ทิ้งเลย แล้วก็กดโอเคไปเลยนะครับ แล้วก็เล่นได้นะฮะ เล่นได้เลย เข้าเกมไฟดูนะครับ ไม่เด้งนะฮะ ไม่เด้ง ไม่เด้ง 100% นะครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ รอครับ ยืนยันเลยนะครับ ยืนยันเลย อนุญาตนะฮะ อนุญาตนะครับ เสียงไม่ค่อยชัดนะ ขอโทษนะครับ ฮัลโหล แล้วก็รอดาวน์โหลดนะฮะ จังหวะนี้ และผมก็จะมาสอนวิธีการล็อกอินผ่านเฟซด้วยนะครับ บางคนล็อกอินผ่านเฟซไม่ได้นะครับ จากที่ถึงหน้านี้นะครับ อัปโหลดนี้นะฮะ เล่นได้ 100% นะครับ ไม่มีโปรนะครับ ไม่มีโปร ไม่โดนแบน 100% นะครับ โหล ถึงหน้านี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการล็อกอินผ่านเฟซด้วยนะครับ บางคนที่ล็อกอินผ่านเฟซไม่ได้นะครับ เหมือนแบบนี้นะครับ เราลองกดนะครับ มันจะออกหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะล็อกอินผ่านเฟซไม่ได้นะครับ แล้วให้คุณไปลบเฟซทิ้งนะครับ เฟซที่เราใช้อะ เฟซนะครับ ลบทิ้งเลยนะครับ จากนั้นก็ให้เข้าเกม Free Fire ใหม่นะครับ เข้าเกมใหม่ ตกลงนะครับ แล้วก็ล็อกอินผ่านเฟซได้นะครับ ได้เลยนะครับ ล็อกอินผ่านเฟซปกตินะครับ ปกติ ล็อกอินผ่านเฟซได้เลยนะครับ ผมขอตัดหน่อยนะครับ เราก็สามารถล็อกอินผ่านเฟซเหมือนตัว APK ที่ไม่มีตัวแก้เลยนะครับ เหมือนโทรศัพท์ที่ไม่โดนแบนนะครับ เข้าเกมตามสบายนะครับ ไม่โดนแบนนะครับ ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดเลย เราลองเข้าไปเล่นดูนะครับ ดูฮะ ลื่นๆ นะฮะ เหมือนเกมทั่วไปนะครับ ไม่มีโปรนะครับ เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ เล่นได้ตามสบายนะครับ ผมจะเล่นสักเกมให้ดูนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ลองไปรับชมได้เลยนะครับ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데, yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며, 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지.